ครับ DLC นะครับ ตอนที่3ผมจะไปเอาไอ้ ตัวเส้นเนี่ยครับ เนี่ยให้มันครบ3อัน ผมเจอแล้ว2นี่1อันนี้2อันนี้3จะอยู่แถวแถวนี้ เดี๋ยวผมจะไปเอานะครับ ไปครับตรงนี้เลยปึ๊บพอผมเคลียร์ทางผ่านนั่นไปแล้ว แต่ยังไม่ได้สู้บอส รอก่อนครับ ไปกันเลยอูลาอูลาเอลาอูลา นั่งดีๆอากาศมันอึมครึม อันนี้ทางที่ขึ้นมา หรือว่าจะไปทางนี้ เฮ้ยอันนี้มัน ออกมาดูหน่อยบันไดที่เราขึ้นมา บันไดเจนี้ มันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมพาไปดู ไม่ใช่ กันได้เลย ลุกสิจ้าลุกสิจ้า ใช้ไปซะ เอาละ เรียบร้อย เอาอาวุธก่อนออกมาอันนี้ไม่ได้ใช้ อ้าวทำไมมันใช้ไม่ได้อ๋อเราเปลี่ยนหมวก เปลี่ยนไปใช้นี่ ดาบเลือดดีกว่า เราชอบใช้ดาบเลือดข้าหิว เกือบจะได้เพิ่ม บับ ขนาดหลบแล้วนะ มีโค้ง ไม่กลัวจ้ะไม่กลัวจ้ะ ตรงนี้ไม่มียัง เอ้า ทำไมไม่ถูกมันวะ ทำอะไรของมึง ต้องเจอดาบไฟเป็นรายการอย่างเงี้ย สูบเข้ามาสูบเข้ามา เอาเลือดก่อน หาเลือดก่อนตอนนี้ รู้อยู่มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่แหละ เพิ่มพลังอ่ะ ไปกินซะ หันหลังอยู่ หันหลังอยู่หันหลังอยู่เอามา หันหลังอยู่ ที่จำคร่าวๆนะ มันจะต้องกระโดดงอกงิกงอกงิก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาเลือดมาให้ข้า ไต่ขึ้นปลายก่อน เอ้า ก็ขึ้นได้อยู่นะ ปกติก็ขึ้นได้อยู่ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย ฝั่งทางนู้นหรือเปล่าวะ อ๋อ ทางเดิมที่เราเห็น แล้วก็มาสอดเอ้ย แอบหลอดข้าเหรอ แอบดอดข้าเหรอ เจ้าจะมาแอบดอดข้าเหรอ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ หาเหลี่ยมไม่เจอละต้องไปตรงอุโมงค์ เฮ้ย จำไม่ได้ก็ ลงไปข้างล่างก่อน เฮ้ย วิ่งอย่างแรงวิ่งอย่างแรง ดีนะยังไม่ได้รีเซ็ต ไปแล้วครับไปเลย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  ดูจุดมุ่งหมายผมว่าจะไปเอาอะไรนะ นี่แหละ นี่แหละ โคตรแรงนะบอกเลยดาบอันเนี้ย มาเลยภาคนี้มันก็มีของลายขาดเหมือนกัน เดี๋ยวไปเคลียร์แมงมุมหมดตัวใหญ่ มีสองตัวจ้ะ กดผิดอีกเสียดายของ <coughs> เรียบร้อย เก็บ ชิ้นปลามัน <coughs> เราไม่มี อะไรพัดนะ PlayStation พัดไม่ได้เติมหมดก็เลยไม่มี ออนไลน์เล่นกับเขาเลย โอ้โหโดนมันกัด3,000 กว่านะจ๊ะ รู้จักฐานกวาดเลนไหมจ๊ะนี่เจอแล้วครับในที่สุดเราก็มา อยู่ห้องนี้อยู่ตรงนี้นะ กาแล็กซี่3อัน หมดหรือยังนี่ครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราก็มาตรงนี้นะครับ นี่ ร่องรอยของ มิคิรา ตรงนี้ครับ <coughs> พิง ร่องรอยของมิเคล่าอันที่3นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันไว้แค่นี้นะครับ